ที่ White Crane BIOTEC Group เรามีประสบการณ์ และเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและจุลินทรีย์มามากกว่า สามสิบ ปี เราได้พบว่าการทำเกษตรแบบดั้งเดิมนั้น มักจะมีการใช้สารเคมีที่ส่งผลให้ตกค้างในดินและสิ่งแวดล้อมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ แบรนด์พลูโตโปรดักส์จึงได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไบโอกรีน เม็ดปรับดิน ที่ออกแบบมาเฉพาะเพื่อแก้ไขปัญหาดินเสื่อมสภาพอย่างยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่าเมื่อดินดี รากก็ยิ้มได้ ซึ่งพลูโตไบโอกรีนได้ทำการวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำเพื่อยืนยันถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยต่อสภาพแวดล้อม ใช้งานง่ายเพียงฝังเม็ดลงในดินและกลบก็สามารถฟื้นฟูปลดปล่อยธาตุอาหารที่ตกค้างในดิน และปรับปรุงสภาพดินได้อย่างมีประสิทธิภาพยาวนานหลายเดือน ทั้งผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้น ต้นทุนปุ๋ยยาและแรงงานที่ลดลง ได้สร้างรอยยิ้มให้กับเขาเหล่านี้ ทั้งในประเทศ และอีกหลายประเทศทั่วโลก และเสียงของเขาเหล่านี้
จากที่ว่านะมันเป็นแผลมันจะตายไหมแต่โดยรวมมันไม่ตายสัก
อยู่หมดเลย
อยู่หมดเลย
พอได้ฝังบูโตก็เริ่มดีขึ้น ของดีก็ต้องบอกต่อครับ
จากเหลืองไม่มีใบไม่แตก มันก็แตกใบดีขึ้นพัฒนาดีขึ้น
พอฝังพลูโตไปปุ๊บคือมันช่วยเลยใครมาก็บอกว่าดี
จากเจ็ดร้อยอ่ะก็ฟื้นมาประมาณห้าร้อย
เพราะว่าถ้าเอามาดินจะดีขึ้นตั้งแต่มาทดลองเล่ทดลองใช้ก็เห็นดีขึ้นก็ใช้มาเรื่อยๆ
สังเกตได้เลยนะตรงไหนที่เราฝังปุ๊บมันจะไปดูนะที่ที่ที่หลุมฝังนะมันจะพองมาเลย
ใช้ปูโตแล้วดูใบมันเขียวขึ้นอ่ะ
เนี่ยต้นนี้มันทำท่าจะตายจะตายแต่มันไม่ตาย
น่ารอด แล้วรอดมาโอ้โหปีที่แล้วดก
เออปีที่แล้วดกด้วย
ดกและอร่อย
อร่อยด้วย
ปีนี้ปีนี้จะดีกว่านี้นะ
เราไปก่อนแล้วปีที่แล้วมันไม่ดกเหมือนนี้นะ แต่ปีนี้มันดก แล้วต้นมันก็สมบูรณ์เนี่ยนะ ตั้งแต่ฝังปุ๋ยตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย
ตั้งแต่ฝังปูโตใช่ไหม
อ่าฝังปูโตแล้วก็ฝักมันก็โต
แล้วมันมันดูดีกว่ากว่าเมื่อก่อน
แต่ว่าโดยรวมอ่ะปีนี้ทุเรียนดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช้เยอะ
ใช้เยอะ
เสียงของเขาเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสำเร็จที่เราได้สร้างร่วมกัน เพราะเราเชื่อว่าเมื่อดินดี รากยิ้มได้ ต้นไม้ก็ชื่นบาน ชาวบ้านก็ชื่นใจ